เกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้กำลังจะ comeback กลับมาทำการแข่งขันกันต่อครับโอ้โหเกมในครึ่งเวลาแรกครับใครยังไม่ได้ชมนี่แล้วแม่ เป็นบางลำเจียกครับโอ้ตอนนี้ตามหลังธนาธินภัทรอยู่1-0ครับโอ้โหครึ่งหลังครับ มีปัญหาต้องแก้แล้วครับโดยเฉพาะเกมรุกครับ แต่ก็ไม่แน่ครับถ้ายังนำแค่1-0แบบนี้ในความไว้วางใจก็เรียกว่ายังไม่แน่นอนจริงๆครับสำหรับเกมแบบนี้ครับแค่ประตูเดียวครับถ้าจะให้ชัวร์ก็ต้องพยายามหาประตูที่2ให้เจอครับสำหรับพีรพัฒน์ครับ ตราบใดที่ยังนำแค่ลูกเดียวเนี่ยทางด้านบางลำเจียกก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาได้ตลอดเวลาครับ ก็เรียกว่า เกมแบบนี้ครับลูกเดียว ที่มันค่อนข้างจะสูสีกันครับทั้งพีรพัฒน์แล้วก็บางลำเจียกครับก็ไม่แน่ครับอาจจะเป็นเครื่องตัดสินได้ครับ ประตู2ประตูครับลูกเกมที่มันค่อนข้างจะใกล้เคียงครับ โอ้แล้วรู้จังหวะนี้แต่ถึงก่อนชัดเจนครับ เลนสั้นครับในแดนตัวเองครับ เพชร แม่เพชรไม่ต้องระวังครับบางทีไปล็อกไปล็อกมาครึ่งแรกนี่ล็อกติดมาแล้วรอบหนึ่งครับ โอ้โหแล้วยิงเอ้าโอ้โหปัดเข้าไปเลยครับโอ้โหนี่แบงค์มาอีกแล้วครับโอ้นี่ถ้าใครเคยเล่นมินนิ่งนี่เหมือนกด action replay เลยครับโอ้โหจังหวะนี้ แม่นี่ดูครับนี่เหมือนโปรยิงเลยครับ โอ้แบงค์ครับยิงลูกนี้ต้องบอกว่า โอ้นี่ยิงหนักจริงๆครับ โอ้โหมาเสียประตูที่2แบบไม่น่าเสียชนะมาเสียโอ้นี่ตั้งแต่แดนตัวเองครับเมื่อสักครู่ บางอยู่แหมช้างโดนเตะทิ้งออกมาครับ โอ้โหแล้วไปพลาดแค่เสี้ยววินาทีครับโอ้โหแต่ปัดไม่ออกครับนี่ผู้สาประตูหลายๆคนเนี่ยเรียกว่ายืนเหม่อครับโอ้แบงค์เนี่ยถึงบอลเมื่อไหร่เนี่ยอ้าวแล้วแย่จากด้านหลังลูกนี้ฟาวครับ ยังไม่มีการขยับเปลี่ยนตัวแต่อย่างใดครับสำหรับผู้เล่นทั้งสองทีมครับนี่อิงมาจากครึ่งแรกเลยครับทั้งสองทีมครับ บางลำเจียกนี่แม่ตัวแก้เกมด้านข้างสนามก็เรียกว่าโดยเฉพาะตัวรุกนี่มีน้อยอยู่แล้วครับ ผิดกับพีรพัฒน์ครับแล้วฟรีคิกกับบอล เอาแล้วโอ้โหแม่ถ้าลึกไปจะถึงช้างแน่ครับโอ้ตึกครับยังเรียกว่าสะกิดได้นิดนึงครับโอ้โหเกือบจะผิดเหลี่ยมเหมือนกันด้วยครับ เล่นค่อนข้างจะเสี่ยงทีเดียวครับลูกนี้ครับ แต่ไม่เล่นก็ไม่ได้ครับดูครับ อัน โอ้ยิงไกลไม่ตรงกรอบก็จังหวะสุดท้ายก็เป็นแค่โกลคิกออกมาครับพีรพัฒน์ วันนี้ผู้รักษาประตูนี่ใช้นัดยืนยาวเลยครับปกติหลายๆแมตช์นี่ก็อาจจะมีสลับกันลงบ้างครับสำหรับผู้รักษาประตู วันนี้ให้เป็นหน้าที่ของนัทครับยาวๆเลยครับ แบงค์ เพชร ดูครับเพชรนี่ต้องบอกว่าจังหวะจับบอลก่อนจะให้นี่ต้องมีล็อกซ้ายล็อกขวาก่อนนิดหนึ่งครับโอ้โห เรียกว่าเป็นสไตล์เลยครับ เพชร ย้ำไปทางเดิมครับขวานุ้ย แบงค์ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เพชร บางลำเจียกก็ต้องตอนนี้เรียกว่าหันมาเน้นการคุมโซนครับ เพชร ล็อกเข้าไหนมาแล้วแม่ยังขึ้นหน้าไม่ได้ครับก็เอาโอ้โหจังหวะข้ามฟากนี่เกือบติดครับแบงค์ ยังเอาตัวรอดมาได้พี่ณภัทรนุ้ย เพาะสั้นกันใหม่ครับดูไปตั้งนู่นเลยหลังสุดก็ตึก ชี้บอกมาทางซ้ายไม่ทันแล้วแบงค์ เป็นบอลทุ่มทางขวาครับสำหรับบาลังเจีย เกมแบบนี้เนี่ยขอแค่ประตูตีไข่แตกครับถ้ามาเมื่อไหร่นี่เกมสนุกแน่ครับอันบอล ให้ทางขวามายังได้ครับโกยเปิดไปเสาไกลลูกนี้โอ้โหต้องชกทิ้งครับนัดไม่ไว้ใจครับแม่ว่าเสาสองมีคนหรือเปล่าครับโอ้โหแต่จังหวะนี้ก็ถือว่าไม่ประมาทครับผู้เล่นแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับบางทีไปประมาทคู่ต่อสู้เนี่ยโอกาสเสียประตูมีครับผู้รักษาประตูครับพลาดแค่ครั้งเดียวก็เสียประตูได้ทันทีเหมือนกันเอ้ารถจังหวะนี้ตัวทางซ้ายครับ ให้ย้อนมาทีไม่ดีแล้วโดนสวนครับ3 คนครับให้ทางขวามาชนเน่งๆไหลแล้วยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่ต้องบอกว่าลูกนี้ใส่สกอร์รอได้เลยครับโอ้โหจังหวะชนครับถวายพานมาให้เลยครับโอ้โหลูกนี้ แล้วรถพระป่าไม่คว่ำครับก็เป็นประตูแน่นอนครับ ทางหน้ามาลาเจียจังหวะขึ้นกันไปเยอะครับแล้วเสียประตูครับ โอ้โหดูครับแม่จังหวะเขาแต่แท็กกลับมาเลย3-2ครับโอ้เอาไม่อยู่ครับดูครับ เวลายังไม่หมดก็อย่าเพิ่งนับศพทหารครับต้องบอกอย่างนั้นครับนี่เรียกว่าเป็นสุภาษิตที่ใช้ได้บ่อยๆครับ
อะไรครับ สุภาษิตอะไรครับ
เอาแล้วเช็ดโอ้โหนี่ครับแม่คราวนี้ไม่พลาดครับโอ้โหจังหวะชนครับ หันหลังให้ประตูแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับแล้วด้านข้างสนามครับ เอาแบงค์ลงมาครับแทนโกยครับโอ้แล้วแบงค์ สั่งการอยู่ข้างสนามอยู่นานเลยครับตอนนี้ โอ้ต้องลงมาช่วยเพื่อนแล้วครับโอ้โหเวลาไม่คอยท่าครับจะทำอะไรก็ต้องรีบทำแล้วสำหรับบางเจียด ตามหลัง3ประตูนี่ยังไม่แน่ครับกับเวลาที่เหลืออยู่แต่ก็ถือว่าค่อนข้างจะได้เปรียบเยอะครับแบงค์ยิงอีกทีนึงไม่ผ่านบล็อกครับ โอ้นี่ต้องบอกว่าแบงค์นี่เป็นจุดเปลี่ยนเลยครับเกมนี้ครับดูครับ จังหวะยิงไกลเนี่ยโอ้โห ทำได้ดีจริงๆครับ เอาแล้วสูตรมาจังหวะนี้ เน่งๆยิงเรียบร้อยเลยครับลูกโอ้โหดูครับ ลูกกี้ครับจังหวะนี้ไม่ทำให้ทีมผิดหวังครับ
ผิดทางเลย
โอ้โหนี่ครับแต่นี่ต้องบอกว่าเดาเลยครับ
ประตูก็พุ่งมา
โอ้จังหวะนี้ไม่รู้จะยิงทางไหนต้องเดาเลยครับ จะขอเปลี่ยนแล้วครับดูครับบางลำเจียกครับจะเอาหน่อยลงครับ ใคร จะออกอีกครับ ถอดกับตันทีมหรือเปล่าครับแบงค์นี่อาจจะต้องมองไปถึงเกมหน้าแล้วครับเกมที่พวกเขาต้องไปเล่นในรอบชิงครับถ้าผ่านเขารอบไปได้ครับ ตอนนี้ยังไม่ผ่านเต็มตัวครับแต่โอกาสพวกเขาก็พอจะเปิดกว้างขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้ พอได้ประตูที่4ตอนนี้ขยับแบงค์ออกเลยครับเก็บแล้วครับ เปลี่ยนเรียกว่า rotation ตัวผู้เล่นบ้างครับให้เพื่อนลงมามีส่วนร่วมกับเกมในสนามครับ วางกันอยู่แล้วโอ้โหจะผิวลูกนี้ไม่ได้ครับแล้วไปฟาวล์แล้วอีกครับทางด้านตึก เนี่ยถือว่าไปฟาวล์หลายครั้งแล้วเหมือนกันแต่ว่าฟาวล์ค่อนข้างเบาครับจังหวะกระทบกระทั่งนิดๆหน่อยๆครับจังหวะไปต่อด้านหลังครับ ก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับผู้ตัดสินก็ยังไม่ว่าครับ
สปอร์ตที่ถ่ายทอดสดใช่ไหม ถ่ายทอดสดสปอร์ตอ่ะ ไม่ต้องถ่ายตั้งแต่รอบแรกเลย
แล้วมาดูว่าฟรีคิกยัดมาเสาแรกโอ้โหไม่ผ่านครับกำแพง ยืนกันสองคนเลยโดนหัวเต็มๆแม่ลูกนี้ headshot เลยครับ เป็นนั่นตึกจะมายืนเกาหัวอยู่ ดู ก็น่าจะกลับมาเล่นต่อไหวครับตึก ครับกัดเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับเล่นสั้นครับบอล ยิงไกลมาก็มาบอลมันไซด์ลูกนี้โอ้เหมือนจะไปชันแลบนิดนึงด้วยครับ ย้อนมาโอ้โหอ่านยิงลูกนี้ไม่มีหางเสือเลยครับ จังหวะ เรียกว่าเตาวัดมา หลุดไปเยอะครับออกข้างไปครับ
ปอนหักภาษีแล้วด้วยพี่หักภาษีแล้ว
ตึก บางกันอยู่แล้วจังหวะนี้เจอกับช้างครับนี่กับตันทีมเจอกันครับ ได้เป็นลูกทุ่มด้วยครับบางเจียกเล่นสั้นๆครับบอล โอ้จ่ายลูกนี้จ่ายง่ายๆยังไปติดดูครับบางเจียกโอ้จับบอลพลาดสองครั้งติดต่อเลยบอล ชน ตึกให้มาลูกนี้ตุ้ยเหลี่ยมยังดีกว่าครับดูว่าไปเอาบอลกลับมาได้ตุ้ยแล้วโดนแซะลูกนี้ฟาวแน่นอนครับ ไม่โดนบอลเลยครับหน่อย ย้อนมาตั้งกันใหม่ครับ ชิปมาลูกนี้ บอลโหม่งได้แต่ว่าโอ้โหเล่นต่อไม่ได้ครับจังหวะ2ครับ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรด้วยจังหวะนี้โอ้ชนนี่ตอนล้มลงไปพยายามจะมองหน้าผู้ตัดสินว่าได้ฟาวล์หรือเปล่าครับแต่ผู้ตัดสินเฉยครับตรงนี้
สี่สิงห์
ได้เป็นลูกทุ่มครับเราเล่นสั้นครับ อ้าวบอลโดนแขนครับตึก พลาดง่ายๆเลยครับจังหวะนี้
ทีมชาติอะไรกาเมรูน เขาบอกเฮ้ยเขาเป็นคนชาติอะไรนะ พวกเอาบักอะ
เซเนกัลอ่ะ หรือ กาน่า
เฮ้ยแต่ในเมืองไทยอะคนกาหน้าเยอะ
เยอะกาหน้าก็พูด
คนกาหน้าเยอะคนกาหน้าคน ไอวอรี่โคสเยอะในเมืองไทยอะ
เออเริ่มมา
เคาะสั้นมาบอล
พวกไนจีเรียอะไรยังน้อยนะแอฟริกาอะไรก็น้อยนะ
โอ้ตอนนี้เกมเริ่มว่าเป็นบางลำเจียกเนี่ยเสียเปรียบค่อนข้างเยอะทีเดียวครับเอาลูกสองคนในเรียบร้อยครับมาครับโอ้ไล่ตีไข่แตกมา10 วิ10 นาทีที่เหลือครับโอ้ตอนนี้ความห่างเหลือแค่3ครับเอาครับไม่แน่เหมือนกันครับโอ้จะไปประมาทไม่ได้ครับทางด้านพีรพัฒน์ครับ โอ้นี่เสียประตูเท่ากับเสียกำลังใจด้วยครับต้องบอกอย่างนั้นเลยครับเกมแบบนี้โอ้โหแล้วนุ้ยแม่งยิงลูกนี้ โอ้ยังเรียกว่าปฏิเสธออกไปได้ครับแต้ครับ โอ้แต้นี่วันนี้เรียกว่ามาแต่ละทีเนี่ยโอ้โหงานหนักทั้งนั้นครับโอ้เท้าหนักจริงๆครับสำหรับพีรพัฒน์หลายคนครับผู้เล่น ยิงแถว2ได้ดีมากครับพีรพัฒน์เล่นสั้นครับ ลุกกี้ไม่ยิงลูกนี้ชันแลบอีกทีครับ แต่ว่าไปชันแลบพวกเดียวกันเองครับออกไปครับเราเล่นสั้นทันทีกัดนี่ต้องมีส่วนร่วมกับเกมให้มากขึ้นครับก่อนหน้านี้แทบจะเรียกว่าไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่ครับ โอ้โหบอลพลิกลูกนี้แล้วไปโดนตัวเองออกครับ เป็นพีรพัฒน์ได้ทุ่มเอ้า เป็นบางลำเจียกได้ทุ่มครับ โอ้ดูครับ จังหวะนี้ดูครับ เล่นสั้นอีกทีครับเพชร ตามฝ้าออกมาแม็กนี่ลงมาใหม่ครับแทนทางด้านแบงค์ครับแล้วขยับเพชรไปเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนครับ ขนานเส้นออกมาลูกนี้แม่กัดจับบอลลั่นนิดนึงครับชนดักมาได้ แล้วโอ้โหแม่จังหวะสุดท้ายครับ พยายามจะจ่ายทะลุช่องแล้วลูกนี้แม่ไม่ตรงครับออกหลังไปเองครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาแล้วดูว่าอาจจะเล่นเร็วแม่นุ้ยนี่แกมายืนดักอยู่เลยครับ แม็กคืนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเพชร ดูครับ สั้นๆออกมาเพื่อนบอกอย่าไปเล่นหลายจังหวะครับเพชรนี่ต้องบอกว่าเป็นจอมเทคนิคครับ ลุกจ่ายไม่ผ่านแล้วลูกนี้ผู้ตัดสินโอ้ให้เป็นบาลเสียได้ทุ่มด้วยครับบอลลูกนี้ตู่ว่าเจอลุมสองแบงค์ บอลโอ้ให้มาเพื่อนไม่อยู่ตรงเอ้าโอ้โหเพชรแม่ไปปล่อยลอดขาลูกนี้เพื่อนเนี่ยโอ้นัดจริงๆไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่ถือว่าปฏิกิริยายังไวครับแม่จังหวะนี้อ่านเกมได้ดีครับโอ้ยถ้าเม่อสักหน่อยนี่โดนแน่ครับลูกนี้แล้วให้มาเน่งๆขวาสุดลูกนี้ไม่ถึงครับโอ้โหน้ำหนักขาดครับ โอ้โหแล้วนั่นตึกแล้วจะขอเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับ เอาลูกกี้ออกครับอาร์ผู้ทำประตูที่4ครับ ถอดลูกกี้ออกส่งเกียงน้อยลงมานะครับ เป็นเรียกว่าแบ็กจอมบุกเหมือนกันแล้วจังหวะสุดท้ายโดนแหย่ทิ้งครับ โอ้ลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นโกลคิกของบางลำเจียกด้วยครับ โอ้จังหวะสุดท้ายไปโดนผู้เล่นของธนาธีรพัฒน์นับถอกหลังไป เล่นสั้นครับแบงค์แล้วมีพื้นที่ครับแบงค์เจอกับเพชรลูกนี้ล็อกไปได้แล้ว โอ้โห ช้าผู้รักษาประตูครับมาจังหวะบอลนี่เข้ามือไปแล้วครับ นี่แล้วมาเตือนผู้เล่นของธนาบางลำเจียกเลยครับโอ้แบงค์จังหวะพยายามจะหมุนหลบไปตรงกลางครับมา ผิวผ่านได้ครับบอลไปแต่คนเรียกว่ามันติดนิดนึงครับ 1-2ครับแม็กทางขวาครับ โอ้โหจะให้ชนนี่ดูครับไม่ตรงเพื่อนแล้วโดนสวนกลับครับจ่ายติดครับตึกชนเอ้าแล้วเสียบอลเหมือนกันครับบอล ลูกนี้โดนซะอีกแล้วครับโอ้โหดูครับ ดูแม่จังหวะเรียกว่าชนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยครับแต่ว่า มาวิ่งชนข้างหลังลูกนี้โอ้โห บอลนี่ล้มเลยครับโอ้จังหวะเรียกว่า จะเอาฟรีคิกอยู่แล้วครับโอ้เจ้าตัวครับโดนชนแล้วก็ล้มลงไปครับได้เป็นฟรีคิกด้วยครับ แต่จะยิงได้ ดีหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งครับฟรีคิกเนี่ยได้สมใจอยากแล้วครับครับโอ้โหสองคนต้องเน้นสุดๆครับบางลำเจียก ลูกนี้ต้องได้ครับถ้าหวังจะกลับมาสู่เกมครับบอล ยิงมาโอ้โหไม่ผ่านเกียร์ครับจังหวะสอง บอลแล้วไปเสียครับลูกนี้แล้วหันมาชนถึงก่อนหลบมาได้ครับชนสปีดมาแล้วลูกนี้แทงลูกนี้จับเอ้าโอ้โหกันแม่สกัดปิดเหลี่ยมครับโอ้ยังโชคดีครับป้าไม่หลงครับ โอ้โหเราให้บอลลูกนี้ย้อนหลังเพื่อนครับ โอ้ดูครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่ไม่ได้ประตูที่2ครับทางด้านบางลำเจียก ยังนำอยู่4-1ครับสำหรับพีรพัฒน์ครับก็ถือว่าความห่าง3ประตูนี่กับลูกเกมแบบนี้ครับค่อนข้างจะได้เปรียบทีเดียวครับ เพชร ตึก โอ้โหจะยกให้ชนนี่ได้บอลแต่ละทีต้องมองคอนเพื่อนตลอดไอ้บอลนี่ไม่เคยตรงเลยครับแม่ก็เพื่อนอาจจะมองว่าเอ้าต้องไปแย่งกันเองดูครับกัดกับอัน กัด พาเราให้ทางซ้ายครับช้าง ช้าง บอลลูกนี้ยังถึงครับแย่มาทางขวาแบงค์ โอ้ดูครับบอลลุกขึ้นมาได้ครับเล่นกันต่อครับ บอลให้ฉลับแล้วจังหวะนี้จะสวนกลับครับนุ้ย จับแล้วโอ้ไม่ออกด้วยครับออกต้องออกทั้งใบครับฟุตบอลครับ แม็กมาเองเลยครับแม็ก โอ้โหหลบสวยแล้วต้องให้มาชนว่างเลยครับซ้ายขวาปีอยู่จังหวะนี้จับแล้วยังไม่ยิงครับแม็กโอ้โหเหยียบบอลแป๊กครับลูกนี้ยังได้ทีนึงโอ้เปิดจังหวะสุดท้ายนี่ลึกเกินไปครับหาแล้วจะสวนครับบางลำเจียก แบงค์ครับข้างหน้ามี2ครับบอลกับกัดครับ แบงค์เล่นยากเกินไปครับโอ้โหลูกนี้ดูครับ จังหวะแล้วดูครับเจียง ชน เข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โหเลยว่า จะขอเปลี่ยนตัวอีกคนโอ้ถอดกัดออกเลยครับ แล้วตัวเรียกว่าหงุดหงิดฟอร์มตัวเองรวมถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยตอนนี้ถอดออกไปครับ เอาแล้ว ต้องหาประตูที่2ให้เจอแล้วแต่ละมาลำเจียกแบงค์ 1-2ออกมาแล้วโอ้โหแม่บอลจะเปิดเลียดเข้าไปลูกนี้ไม่ผ่านครับ
พี่ตึกกันต้นหน่อยพี่3 นาที3 นาที
ยังได้เป็นบอลทุ่มครับแล้วเล่นสั้นครับโอ้โหตอนนี้ลมมาเริ่มแรงแล้วครับ เพราะฉะนั้นคู่ต่อไปนี่ ไม่รู้จะมีฝนหรือเปล่าครับโอ้โห แต่ว่าลมมาแล้วครับมาตอนนี้ เอาแล้ว เกมเหลือประมาณ3 นาทีครับสำหรับครึ่งเวลาหลังครับ โอ้โหลมเย็นสบายแล้วตอนนี้ถ้าฝนไม่ตกถือว่าบรรยากาศดีครับ ชิดขึ้นหน้ามาลูกนี้ไม่ผ่านหน่อยครับโป่งเช็ดออกมาแล้วข้างหน้าเก็บได้ครับบอลยิงแล้วไม่ตรงกรอบอีกโอ้โหดูครับไม่เอาอยากจะยิงไปไม้ล่วงครับจังหวะนี้ โอ้บอลกระดอนอยู่แล้วพยายามจะยิงให้มันบอลลูดเท้าไป ฟุกลงแล้วแต่ว่าจังหวะนี้มันไม่ตรงกรอบครับนุ้ย ตึก เจอลุมสองเอาไปได้ครับตึกขวานี่โล่งเลยครับแม็กจับแล้วลูกนี้เสาสองเน่งๆโอ้โห แม่นุ้ยวันนี้ไม่ต้องยิงลูกยากเลยครับลูกแบบนี้นี่สองสามลูกเลยครับจะยืนแปรอยู่โล่งๆเสาสองแบบนี้ครับ ต้องชมเพื่อนครับโอ้โหจังหวะ เมื่อสักครู่นี้เริ่มจากทางด้านตึกเลยครับตรงกลางครับขวาแม็กแล้วมาจบที่นุ้ยทางซ้ายครับโอ้โหเรียกว่าเล่นกันเต็มพื้นที่ครับ จังหวะให้บอลเท้าสู่เท้านี่รู้ใจเลยครับทางด้านพีณภัทรครับขึ้นนำเป็น5-1ครับ คู่ต่อไปยังไงรบกวนเตรียมตัวได้เลยครับเกมระหว่างนครชัยพลาสติกครับกับทางด้านสิงห์ขาวครับ ตึกให้มาทันหรือเปล่าชนลูกนี้โอ้โหบอลเป็นใจด้วยทันครับ3 คนครับเกียงโอ้ แล้วดูว่าจังหวะนี้หลอกยิงดื้อๆครับเสาแรก โอ้โหดูว่าแม่ทำท่าจะส่งครับ โอ้หลอกยิงเสาแรกเลยผู้รักษาประตูนี่อ่านว่าจะส่งครับยืนก็กลางประตูเลยครับ โอ้โหนี่ดูครับแม่หลอกลูกนี้ต้องบอกว่าสมองล้วนๆครับ เคาะสั้นออกมาโอ้โหดูครับบาลังเจียก บอล ซ้ายครับหน่อย โอ้แล้วให้บอลแป๊กอีกครับดู โอ้วันนี้ต้องบอกว่า ให้บอลกันเนี่ยเสียบ่อยครับทางด้านบาลังเจียกครับเกียงสาดข้ามฟากออกมาทางขวาแม็ก ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับชน ซ้ายมีเติมขวามีชนยังไม่ให้ครับดูครับคลองบอลไปที่ตัวพอสั้นๆกลับมาเพชร ดึงหลอกสวยมากครับจังหวะนี้เอาตัวรอดมาสวยครับเพชรทะลุขึ้นมาเองครับให้ไม่ผ่านครับ ดักกลับมาได้แบงค์ ตรงกลางไม่มา จะขอเปลี่ยนตัวอีกครับเอาใครออกครับ โอ้ถอดชนออกครับเหมือนจะพักแล้วครับดูครับตอนนี้เอาทางด้านลูกี้กลับลงมาครับ เล่นสั้นครับบอล โอ้โห มันพุ่งจริงครับลูกนี้น้ำหนักได้ครับแต่ทิศทางไม่ตรงกรอบครับ เนี่ยวันนี้ไม่ขาดก็เกินครับทางด้านมาลันเจียครับนิดๆหน่อยๆครับโอ้วันนี้ทำให้พวกเขาเล่นเกมเร็วค่ะ ไม่แน่นอนเหมือนปกติครับ เกียงชิปข้ามฟากมายังได้ครับแม็ก ตึก ยัดลูกนี้แม่แต่ยังปฏิเสธได้ครับจังหวะสอง เอ้าแล้วแม่ไม่หยุด ทำท่าเหมือนจะให้โกลล้ำครับแล้วเน่งๆเลยครับยิงเอ้านุ้ยคราวนี้นี่แปลไปไหนโอ้โห ดูครับพยายามจะบอกให้เพื่อนเนี่ยไหลเลี่ยนๆมาครับทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับ ให้ทางขวามาแล้วบอลมีพื้นที่ครับโอ้โหนี่ยัดเสาแรกไม่ผ่านครับจังหวะสองยังได้ทีหนึ่งบอล ดูครับแม่ตอนนี้บอลชายเดี่ยวแล้วครับคนเดียวแหวกมาแล้วโอ้โหช้างครับ จังหวะสุดท้ายครับดูครับแหย่เท้าไม่โดนครับ โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นกองหน้าจมูกไวๆหน่อยนี่มีโอกาสเหมือนกันครับเพราะว่าหักมาแต่ว่าบอลมันแรงไปนิดนึงครับ เพชร โดนลุมสองโอ้นี่เอาตัวรอดสวยมากครับเพชรดูแล้วแต่ยังตามไม่เลิกครับอันนั้นบาลันเจียก เรียกว่า เล่นด้วยหัวจิตหัวใจแล้วนะตอนนี้ สกอร์เป็นรองเยอะครับ ทดเวลาบาดเจ็บเนี่ย2 นาทีครับคู่ต่อไปยังไงรบกวนเตรียมตัวได้เลยครับเกมระหว่างทางด้านสิงห์ขาวกับนครชัยพลาสติกครับในคู่ที่2ของรอบ4 ทีมสุดท้ายครับ แบงค์บอล 1-2 ครับเล่นติ๊กชึ่งกันดูครับจะเจาะยังไงแล้วชิปลูกนี้โอ้โหง่ายครับบอลเดินทางช้ามากครับ เด้งสั้นทันทีครับแม็ก ตึกขาเราเสียบอลจังหวะนี้สวยมากสวยครับบอลช้าง ไม่ยิงให้บอลอีกทีหนึ่งแล้วไม่ได้ครับโอ้โหนัดแย่ที่บอลเต็มๆครับโอ้โหแล้วเจ็บหรือเปล่าโอ้โหบอลเนี่ยจังหวะพยายามจะยกขาไปบังเนี่ยโอ้ลูกนี้ไม่ถึงบอลครับนัดถึงก่อนครับแล้วทนอัดเต็มๆครับ ขาที่ไปพลาดเอาทางด้านขานัดไปด้วยครับ โอ้ก็พยายามจะชิงเหลี่ยมได้เปรียบกันครับเมื่อสักครู่บอลมันมาเรียกว่า50-50ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโอ้โห ตอนนี้ฝนเริ่มจะลงแล้วครับเพราะฉะนั้นคู่ต่อไปเตรียมตัวได้เลยครับเวลาเหลือไม่มากครับ โอ้แล้วดูครับมาสองคนนี้พยายามจะเล่นด้วยกันแล้วไม่ทันครับหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับโอ้โห มาคู่นี้แล้วมาสู้ด้วยหัวจิตหัวใจแล้วครับธนบาลังเจียครับโอ้โหวันนี้มาได้ถึงรอบ4ทีมสุดท้ายครับจอดที่ป้ายนี้ครับ เป็นทางด้านพีรพัฒน์ครับโอ้โหเดินหน้าสู่รอบต่อไปครับตัดเชือกแล้วครับรอบหน้าครับ รอบ final แล้วครับโอ้นี้ไปยืนรอเป็นทีมแรกครับ4ทีมตอนนี้ครับ เหลืออีก3ครับคู่ต่อไปมี2ทีมแต่จะเอาแค่1ทีมครับเพื่อจะไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศ